ตัวละครแชง boost 3เป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า โอเค ดังนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่นให้ดูกันละกันนะคะเฮ้ย boost 3แม่งขนาดไหนวะ ผมก็บอกก่อนมันก็เก่งกับทุกตัวเหมือนเดิมนั่นแหละ มันไม่ได้แตกต่างจากเดิมหรอกโอเคเอา sup ให้ดูก่อน sup เป็นประมาณนี้ ส่วนขาวผมเล่นขาวล้วน จริงๆเนี่ยอยากเล่นคู่โซโล เพราะเอาวิ่งคู่ไปเลย ส่วนตัวผมชอบแบบนี้ แต่ยังไงก็ต้องติดคาคุไปเผื่อมีไอโบเยอะนั่นเองนะครับ คือถ้าคู่ขาวเนี่ยถ้าเล่นผมก็เล่นคู่นี้แหละนะ ส่วนเหรียญใส่เซตไหน อันนี้เอาให้ดูเลยเซตนี้ ดังนั้นเนี่ย skill 1แม่งจะ cooldown ไวโคตรๆเคลียร์นะเคลียร์นะ อันนี้คือเซตที่ผมจะเล่นนะ เคลียร์เนาะ sup เป็นประมาณนี้ งั้นเดี๋ยวลงเล่นให้ดู แต่จริงๆอ่ะที่เหลือเนี่ยจริงๆอยากจะทำในส่วนของ sup เป็นลูฟี่ทั้งหมด แต่เนื่องจากผมยังอัพไม่ครบนะครับ อัพยังไม่ครบนะ ดังนั้นเลยขออนุญาตเล่นแบบนี้ไปก่อน เพราะจริงๆมันควรเป็น6 tag จริงๆควรเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วก็สีขาว4ตัว อย่างเมื่อกี้ที่เห็นเลย เล่นจริงจะเป็นประมาณนี้ ส่วนสีขาวอีกตัวหนึ่งเนี่ยผมรอครับคาคุนะ แทนคาคุคือจะเป็นตัวละครใหม่ที่มันจะมา เรียกว่ารอ แต่ตอนนี้มันยังไม่มา ก็แค่นั้นเอง แต่ถ้ามาก็เล่นแชงคู่ตัวใหม่ไปเลย แต่สมมติหากครึ่งปี เฮ้ยแชงก็เล่นไม่ได้ ก็หมายความว่าไอ้แชงตัวเนี้ยจะแทนตัว2ดาวเมื่อกี้เลย เขียนว่าแทนตัว2ดาวมันก็จะได้ sup เยอะไปเลย แล้วก็เล่นตัวใหม่ไปเลย แต่อาจจะคู่โซโลอยู่ดีนะครับ ซึ่งโซโลเวล80บวกก็เล่นได้ แล้วก็ไม่ได้แคร์ อาจจะอัพแค่เล่นเฉยๆ หรืออาจจะเป็นโอเด้งก็ได้ ส่วนแชงของผมที่เล่นตอนนี้เลือดอยู่เกือบ 30,000 นะครับ เนื่องจากว่า boost มันตันไปแล้วนะ โอเค งั้นเดี๋ยวไป มันไปไหนวะ อ๋อไปนู่น โอเค เอาธงเด้อ เอาธงเด้อ เดี๋ยวผมไปบู๊เลยเด้อ ขอป้าหน่อยดิ ขอป้าหน่อยเดี๋ยวป้า อยากป้าจังเลยอ่ะ ขอป้าหน่อยดิ ปึ๊บ อ้าว โดนเว้ย เอ้า แล้วทำไม <laughs> กูจะปาดกูสันทำไมไปปาดตัวนี้วะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ไม่น่าโดนป่าวะ โดนอะไรวะ โอเค วึบ คุซันจ้า คุซันจ้า เดี๋ยวผมตัดเลือดเด้อ อ้าว หลบแล้ว หลบแล้วป่าสิครับ เดี๋ยวผมรอ skill 2ต่อเด้อ วึบ โอเค อีกที วึบ แม่งเอ้ย ถึกแท้นอ ผมกันธงนะ ไม่มีใครกันให้อ่ะ หลบสิ หลบ โหแม่งถึกจังวะ เฮ้ย มึงถึกไปไหนเนี่ย มึงถึกเกินมั้ยเนี่ย โอเค เรียบร้อย1ตัว ปึ๊บ แม่งเอ้ย เล่นกับกูยาวเลย <laughs> แม่งเล่นกับกูยาวเลย โอเค นี่ยืนยาวเลยนะ อุ้ย แต่บูท3คนเรื่องว่ะ เอาจากสัมผัสที่จับได้นะ คนละเรื่องเลย คนละเรื่องตรงๆ นี่ผมเล่นกันธงไปเลยนะ ผมไม่บู๊นะ เพราะว่ามันบู๊ไม่ได้ หาจังหวะ เอาง่ายๆเลย แชงมา แชงมา มา ผัดกันคนละทีสองที เกือบตาย เอื้อ เอ๊ะเอ๋เอ๊ะเอ๋ อ้าวโดนแช่ก็ตายสิครับ เมื่อกี้หน่วงดีเลย์นิดหน่อยเด้อ น่าจะดึงธงได้แล้วนะ น่าจะได้นะจังหวะโอเคคุซันกูไปละ ผมไม่มีไอ้นี่นะไม่มี ฮาคิเลยไม่บูนะครับเนี่ยในแชงมันติดตรงนี้แหละปัญหา แค่กันธงอย่างเดียวพอแล้ว ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ปาสิ ปล่อยให้กราฟเล่นปล่อยให้กราฟเล่นเราไม่เล่นโอเคอุ้ย ฮึ อ๋อ อีกหนึ่งทีจ้าโอ้โหแม่งติดบูทพอดี โอเคโอเคเดี๋ยวผมหาจังหวะนิดนึง เพื่อนเรากันอยู่เด้อผมไม่ไปเด้อเดี๋ยวรอปาดอะไรตรงนี้เอา ช่วยเพื่อนหน่อยวึบ น่านกูตายเลย <laughs> คือช่วยเพื่อนปาดแต่ไม่คิดว่ามันจะโดดมาหาเอาตรงๆเลย อ่ะที่เหลือเนี่ยก็เล่นเป็นประมาณนี้หวังว่าน่าจะเห็นภาพกันค่อนข้างที่จะชัดเจนนะ เอาตรงๆสารภาพเลย คนละเรื่องเลยว่ะ จริง พอพอพอมึงหยุดมึงหยุดโอเคโหคนละเรื่องเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยบูท3กับบูท2คนละเรื่องเลยอ่ะคือผมไม่เคยเล่นบูท3 ขั้น1ผมไม่เคยเล่นนะแต่อันนี้คือบูทตันเลยก็คือ2ปุ๊บแม่งตันเลยคือคนละเรื่องคนละเรื่องเลย แบบ มึงทำเถอะ <laughs> โอเคก็เลยให้ดูเป็นประมาณนี้แล้วกันนะว่าสำหรับแชงค์บูท3เป็นยังไงคือหลักๆเนี่ยไม่ได้อยากจะมาอวดหรืออะไรหรอกแค่อยากให้เข้าใจว่า ตัว ID ผมอะ ID เนี้ยที่ผมเล่นอะผมจะเอาแต่ตัวที่จำเป็นเท่านั้นอะมาเป็นซับดังนั้นหมายความว่าหลังจากนี้ไม่ว่าแชงค์จะเล่นได้หรือไม่ได้ก็ตามมันจะสามารถเป็นซับได้เสมอครับอีกอย่างลืมเรื่องเหรียญครับคือเหรียญที่ดีที่สุดในมุมของผมนะอันนี้คือในมุมของผมเท่านั้นนะผมมองว่าเซตนี้ดีแต่ที่เหลือเนี่ยคุณจะใส่เซตนี้หรือเซตนี้แล้วแต่ อันนี้คือแล้วแต่ละเซตไหนก็ได้แต่ว่าเอ้าแล้วทำไมผมใส่เซตที่เล่นอยู่นะตอนนี้3ไคโด เพราะเจ้าของเก่าทำมาแล้วครับ คือทำมาแล้วไงแล้วมันแบบ มันทำแล้วไงคือผมก็เลยไม่รู้ว่ากูจะเปลี่ยนทำไมนะครับแต่ถามว่าเซตนี้ดีที่สุดไหมสำหรับในมุมผมมันก็คงไม่นะถ้าเล่นตัวแชงแต่ก็ เอาวะผมมองว่ามันเล่นได้แล้วก็โจมตีเนี่ย 18% เนี่ยมันครบเลยเห็นป่ะคือเขาใส่มาแล้วไงที่ผมทำแค่เหรียญหลังสุดแค่นั้นเลยผมทำแค่เหรียญเนี้ยเหรียญเดียวเลยใส่โง่ๆเลือดเกือบ 30,000 แล้วถ้าใส่สุดล่ะโอ้ใส่สุดก็น่าจะ 30,000 เลยแหละเพราะว่าอันเนี้ยยังไม่ได้ใส่ 18% นะคุณเห็นป่ะนี่ยังไม่ได้ใส่นะเป็นเหรียญที่เพิ่มใน 18% มันมีแค่เหรียญเดียวอะแต่ถ้าใส่อีก2เหรียญเนี่ย1กับ2เนี่ย 30,000 ทันทีแต่ผมไม่ได้ใส่นะก็เล่นโง่ๆอย่างนี้แหละไม่ได้ซีเรียสอะไรเนาะโอเคก็หวังว่าน่าเห็นภาพกันอย่างชัดเจนเนาะและยังไงแชงอ่ะผมมองว่าน่าอัพเพราะว่ามันแพ้แค่กราฟมันแพ้แค่กราฟเลยส่วนกราฟอ่ะ มันก็ไม่ได้แพ้ใครเหมือนกัน คือมันเป็นตัวกลางที่แม่งฆ่าได้หมด ผมก็เลยมองว่าทั้ง2ตัวนี้น่าทำมาก แล้วก็มันเป็นในส่วนของ sup ได้ด้วย ที่เหลือก็ถือว่าเล่นให้ดูแล้วกันนะว่า boost 3เป็นยังไง แต่ต่อตามตรงแม่งสนุก